สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องหมอกริณ Unlock Story นะคะ ค่ะคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงสาวญี่ปุ่นวุ่นลั่นสนั่นซอยผัวฉันหาย EP 6 นะคะ EP 6 แต่ไม่ได้เกิดขึ้นหลังนะคะ EP 6 นี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นแรกๆเลยนะคะ แต่เราไม่ได้เรียงนะคะ คือกริณไม่ได้เรียงลำดับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตเนี่ยต้องเป็น EP 1 มาก่อนไม่ใช่นะคะ พอนึกได้ว่าเราเจออะไรมาบ้างช็อตนู้นช็อตนี้ก็เอามาเล่าเป็นตอนๆไปนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเรื่องราวของสาวญี่ปุ่นวุ่นลั่นสนั่นซอยนะคะ เรื่องราวก็มีอยู่ว่า หลังจากที่สังเกตสามีมีพฤติกรรมลุกลี้ลุกลนแปลกๆมาเรื่อยๆนะคะคำโกหกอะไรต่างๆนานาก็บ่อยขึ้นบ่อยขึ้น เลิกงานก็กลับไม่ตรงเวลานะคะ จากที่เคยตรงเวลาตลอดเพราะเป็นนักบินใช่ไหมคะเป็นนักบินเวลาบินขึ้นบินลงก็จะมีสเก็ตบอร์ดคอยบอกเวลาขึ้นเวลาลงตรงเวลาเป๊ะอยู่แล้วเขาจะมีโปรแกรมอะไรให้นะคะ เวลาบินเท่าไหร่เวลาลงเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย แรกๆก็เป๊ะทุกอย่างเพราะตอนหลังมาก็จะเริ่มเพี้ยนๆเป็นเปลี่ยนไปนะคะ บางวันก็กลับหายไปที่5ชั่วโมง6ชั่วโมงบางวันก็หายไปเลย มันก็เป็นเรื่องราวที่ค่อนข้าง แปลกใจแล้วผิดปกติแล้ว มีอยู่วันหนึ่งนะคะ เป็นสเก็ตบอกว่าเป็นวันหยุดโอเคก็ออกไปทานข้าวกันนอกบ้านสักมื้อหนึ่งนานมากไม่เคยไปทานข้าวนอกบ้านเลยวันนึงก็ไปนั่งกินอาหารทะเลก็สั่งอาหารมาเลยเรียบร้อยน่ากินมากค่ะมีปูมีกุ้งอะไรอย่างงี้ ยังไม่ได้ลงมือกินเลยนะคะ มีโทรศัพท์เข้ามา ท่านก็ลุกเลยพระสวามีก็ลุกไปคุยโทรศัพท์ไกลๆโต๊ะเลยนะคะพอคุยเสร็จเดินกลับมาปั๊บบอกว่ามีเรียกบินด่วนนะมีบริษัทเรียกบินด่วนเนื่องจากมีการบินฉุกเฉินบินด่วน ทำตัวอย่างกับเป็นนายแพทย์เนาะมีคนไข้ฉุกเฉินอะไรเงี้ยต้องรีบไปห้องผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็พูดไปตามสไตล์ของเขามาตลอดแล้วแหละคือเพราะว่า ดิฉันเป็นคนโง่ค่ะดิฉันเป็นคนไม่เคยพูดอะไรเขาทำอะไรเขาว่าอะไรก็ออกเขาหมดไม่เคยแสดงอาการให้เขาเห็นว่าเราก็รู้นะนิ่งเงียบไม่พูดไม่ใช่โง่นะคะเสร็จเรื่องเราก็ สะสมในใจมาเรื่อยๆในที่สุด เดี๋ยวก่อนวันนั้นเดี๋ยวเราเล่าว่าวกไปอีกขอโทษนะคะพอดีมันตื่นเต้นพอเล่าเรื่องเก่าๆเสร็จแล้วรู้สึกมันก็ทำให้หัวใจมันเต้นแรงขึ้นเพราะมันมีความเครียดผุดขึ้นมานะคะ แล้ววันที่นั่นแหละทานข้าวอยู่ แล้วก็มีโทรศัพท์เข้ามา ท่านก็ออกไปรับโทรศัพท์แป๊บหนึ่งสักพักหนึ่งนะคะแล้วก็เดินกลับมาว่าถูกเรียกบินด่วน ยังไงรู้ไหมคะ ท่านก็ออกไปเลยค่ะพระสวามีนี่ท่านก็ออกไปเลยแล้วก็ปล่อยให้ดิฉันนั่งกินข้าวกินอาหารทะเลอยู่ในร้านอาหารตามลำพังนะคะกลืนไปกินไปก็มีความรู้สึกว่าเฮ้อชีวิตฉันเฮ้อชีวิตฟันไม่รู้กี่เดือนกี่ชาติอมนั่งกินข้าวก็ถูกให้นั่งกินอยู่คนเดียวปล่อยให้กินอยู่คนเดียวโอเค นี่แหละเหตุการณ์ที่มันเกิดแรงบันดาลใจว่ามันไม่ได้แล้วแหละต้องรู้ให้จริงแล้ว ต้องพิสูจน์ให้เห็นจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเหตุการณ์ที่ทำช่วงแรกเลยนะคะ อันนี้ที่ยังไม่เคยจับได้เลยสักครั้งแรกๆเลยค่ะ เสร็จแล้วมีอยู่วันหนึ่งตัดสินใจเลยนะคะ ตัดสินใจเรียกแท็กซี่ ไปเลยที่ airport เลยนะคะ ที่สนามบินดอนเมืองค่ะ เราก็รู้แหละว่ารถของพระสวามีเนี่ยจอดตรงไหนประจำรถที่แกจะขึ้นบิน แล้วเวลาแกบินกลับมาแกต้องมาเอารถตรงนี้ เราก็ให้แท็กซี่วนไปเลยตามตึกนั่นแหละ ขึ้นไปถึงอ้าวเห็นพอดีจอดอยู่ตรงนี้พอดีเป๊ะเลยโอเค ให้แท็กซี่จอดนิ่งๆไว้ หลบไอ้ในซองแล้วก็ ตัวเองก็หลบนอนราบลงไปตรงเบาะหลังนะคะ แล้วก็บอกแท็กซี่ทุกอย่างว่ามันเป็นอย่างนี้นะพี่อันนั้นอันนี้นะ ช่วยหน่อยนะคะแท็กซี่ก็ยินดีให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่สบายใจได้ครับไม่ต้องห่วงอะไรอย่างนี้คุณนอนนิ่งๆไปเลย แล้วผมจะเป็นคนรายงานเองว่ารถออกแล้วอะไรยังไงไปที่ไหนโอเค สักพักรอสักพักเวลาสเก็ตบินลงมันก็จะไม่คลาดเคลื่อนมากนะคะ มันก็ลงมาเสร็จก็เดินไปที่รถแกก็เดินไปที่รถ เสร็จก็ขับรถเคลื่อนออกไป ฝ่ายทางแท็กซี่ก็ตามเลยนะคะ ตามไปเรื่อยๆเลยแกก็จะบอกว่ามาแล้วตรงไปแล้วตรงไปแล้วอุ๊ยขึ้นทางด่วนขึ้นทางด่วน ตามเลยพี่ตามเลยพี่อะไรเงี้ยเราก็บอกอย่าให้คลาดสายตานะเดี๋ยวมีรางวัลให้เดี๋ยวพี่ ครั้งแรกในชีวิตก็อายใจตัวเองเหมือนกันแหละแต่มันจำเป็นต้องทำเพราะเขาปฏิเสธตลอดเพราะพฤติกรรมของเขาถ้าจับไปได้ไล่ไม่ทันเขาก็จะมองว่าเราเนี่ยงี่เง่ามองว่าเราโง่มองว่าเราว่าแบบ ยุ่งวุ่นวายอะไรจริงเราต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นเลยว่าสิ่งที่เรารู้สึกนะมันเป็นจริงหรือไม่อย่างไรนะคะกรินก็เลยตัดสินใจทำเยี่ยงนั้น เสร็จแล้วแท็กซี่ก็วิ่ง ตามไปเรื่อยๆเรื่อยๆเสร็จอ้าวมีการขึ้นทางด่วนแท็กซี่บอกขึ้นทางด่วนแล้วขึ้นทางด่วนแล้ว ไอเราก็บอกว่าตามพี่ตามตามเสร็จแล้วก็โล่งๆรถลงไปไอ้เส้นนั้นนะคะเส้น ที่จะไปสีลม ลงทางด่วนเนาะพอเลี้ยวฟืบเข้าไปเส้นนั้นเลย เสร็จปั๊บ เลี้ยวเข้าสีลมแล้วเลี้ยวเข้าสีลมแล้วเส้นนั้นก็เรียกพระรามสี่เนาะนั่นแหละพอลงพระรามสี่เสร็จแท็กซี่ก็บอกเลี้ยวเข้าสีลมแล้วซอยสีลมตามตามตามเราก็ใจก็เต้นตุบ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 เลยพอเข้าไปในสีลมสักแป๊บหนึ่งรถจอดจอดแล้วครับจอดแล้ว เอาโอเคเราจอดเราก็จอดแนบถนนชะลอดูเหตุการณ์ แป๊บหนึ่งแท็กซี่บอกผู้หญิงเดินมาที่รถผู้หญิงเดินมาเดินลงมาจากห้างจอดอยู่หน้าห้างนะคะแล้วที่ผู้หญิงก็เดินลงมา เปิดประตูขึ้นรถแล้วเปิดประตูขึ้นรถแล้วโอ้โหลุ้นมันมาก ไอเราก็ใจพอบอกว่าผู้หญิงเดินมาที่รถใจมันก็เต้นแรงขึ้นตุบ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 ใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกไงคะ ตอนหลังๆมานี่จะไม่รู้สึกแบบนี้แล้วนะคะ EP แรกๆน่ะจะไม่รู้สึกแล้ว EP 6 แต่เป็นเรื่องราวแรกๆนะคะ เสร็จแล้วแท็กซี่ก็บอกว่า อ่ะ อุ๊ยชะลอแล้วชะลอเลี้ยวเข้าซอยเลี้ยวเข้าซอยมันจะมีซอยเล็กๆที่จะตัดไปหาถนนสาทรนะคะ ตามแท็กซี่ก็ตามพอเลี้ยวเข้าไปในซอยเราก็ถามว่ารถขับเร็วไหมพี่ไม่เร็วหรอกซอยมันเล็กค่อยๆมันเข้าไปว่ารถมันสวนกันนิดเดียวเองมันซอยมันแคบ พี่หาจังหวะนะคะถ้าสมมติว่าไม่มีรถสวนมาฝั่งตรงนู้น พี่แซงปุ๊บแล้วจอดขวางเลยนะคะเพราะมันพอขวางปุ๊บมันจะออกไปไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันต้องรอจังหวะเพราะรถมันแคบซอยมันแคบมาก แท็กซี่ก็จัดให้ทุกอย่างได้ใจมากเลยนะคะเพราะว่าแกคงเห็นใจนะเดี๋ยวจะรู้ว่าทำไมแกถึงเห็นใจเนาะเสร็จแล้ว แกก็จัดให้เลยนะคะพอจังหวะแกได้โอกาสแป๊บแกปาดฟูบเข้าไปเลยแล้วก็จอดขวางปุ๊บแกบอกจอดแล้วครับรถจอดแล้วของเขาก็จอดอะไรอย่างเงี้ย ดิฉันก็เปิดประตูฟึบวิ่งมาเลยครับวิ่งลงจากแท็กซี่แล้วก็มาเกาะที่หูกระจกฝั่งที่คนขับขับอยู่ก็คือพระสวามีนั่นเองส่วนฝั่งซ้ายตุ๊กตาหน้ารถก็เป็นสาวญี่ปุ่นนะคะมารู้ทีหลังว่าเป็นสาวญี่ปุ่นนะคะ นะ <laughs> เดี๋ยวเล่าต่อมันจะตื่นเต้นนะคะเวลาเล่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นที่มันเป็นแผลในจิตใจมันก็เวลาเราขุดมันขึ้นมามันก็จะมีอาการเนิร์ฟอะค่ะเหมือนแบบมันก็จะสั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็เล่าบันทึกไว้นี่แหละค่ะ ชีวิตหนึ่งที่เคยเจอแล้วไม่ใช่ครั้งเดียวมากมายก่ายกองเหลือเกินที่โดนกระทำนะคะและเสร็จแล้วเราก็เกาะตรงหูกระจก เกาะเสร็จ พระเจ้าพระคุณลุนช่องเห็นปั๊บ แทนที่จะจอดรถหรืออะไรนะคะจะพุ่งรถออกจะพุ่งรถจะเบียดเราเลยอ่ะจะคือตกใจมั้งแล้วก็จะหักรถฟืบออกมาเลย ไอเราก็ด้วยสัญชาตญาณของความกลัวคือเป็นคนก็ กลัวเนาะถ้าเกิดว่าหลุดมือหลุดเมื่อไหร่ ล้อหลังเหยียบแน่ๆเลยอะไรเราคิดนะวูบเดียวในสัญชาตญาณของการเอาตัวรอดอ่ะ ก็กระโดดปึ้งขึ้นไปบนกระโปรงรถเลยค่ะ กระโดดขึ้นไปเลยไม่รู้เอาพลังมาจากไหนเอากำลังมาจากไหนกระโดดขึ้นไปปั๊บเกาะเลยที่ปัดน้ำฝน จับไว้แน่นเลย จับไว้แน่นดูที่มันจะออกไหมจะพุ่งรถไหม ตอนนั้นช็อกไงคะช็อกมากเลย มือก็สั่นแล้วเกาะออกเป็นจิ้งจกเลยค่ะเป็นจิ้งจกเกาะกระจกเลย เกาะที่ปัดน้ำฝนนะคะ พอเขาเห็นดังนั้นแล้วเราอยู่บนกระโปรงรถแล้วเขาจะกล้าออกไหมล่ะทีเนี้ยเขาจะกล้าพุ่งออกไปไหมคนเห็นทั้งซอย เสียงเราก็ร้องแบบ ลงมาคุยกันลงมาคุยกันคนเขาก็มองกันเราก็ หน้ามืดแล้วตอนนั้นไม่รู้เรื่องอะไรแล้วช็อกค่ะช็อก แต่ตาเราก็จ้องไปจ้องที่หน้าเขาอะ เขาจะขับรถออกไปไหมเขาจะพุ่งออกไปทั้งที่เราเกาะอยู่ตรงหูกระจกนี่ไหมเกาะอยู่ตรงไอ้ที่ปัดน้ำฝนนี่ไหม แล้วเราก็เหลือบไปเห็นผู้หญิงเขาพูดแบบข้ามดาวข้ามดาวอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็พูดแบบเขาเห็นเราเห็นปากเขานะเขามองที่เราแล้วเขาก็ทำมือแบบให้เราใจเย็นๆอย่างเงี้ย ส่วนพระสวามีเหรอ ผู้หญิงคงจะบอกว่าให้ลงไปเคลียร์ให้ลงมาหาเราแต่ฝ่ายผู้ชายสั่นหน้าบอกไม่ลง คือรู้เลยว่าเขาจะไม่ลงอ่ะเสร็จแล้วผู้หญิง ตัดสินใจลงเอง เปิดประตูรถพรวดพราดออกมาเลย พรวดพราดออกมาแล้วก็มาพูดว่า calm down calm down คือมาบอกให้เราใจเย็นๆไอ้เราก็คือช็อกแล้วค่ะตอนนั้นช็อกไม่ได้โกรธผู้หญิงนะอันนี้จริงๆเลยจากใจคือโกรธที่ฐานะที่ สามีเราเห็นเราเป็นตัวอะไรจะขับรถพุ่งชนเราเพื่อจะให้สะบัดเราให้หลุดไปแล้วตัวเองจะได้พุ่งรถหนีไป ไม่มีความเป็นลูกผู้ชายเลยนะคะตรงนี้ก็เลยโกรธมากช็อกมากเลย เสร็จแล้วก็เลย ตะโกนลั่นซอยเลยค่ะ สนั่นซอยเลยแบบภาษาอังกฤษไม่รู้มาจากไหนอู้หลั่งไหลเข้ามาเลยแบบคือด่าแบบ คือไม่รู้จะด่ายังไงให้ผู้ชายเขารู้สึกว่า ผู้หญิงคนนี้ ไม่ใช่ว่าเราไม่รู้นะว่าคืออะไรพอรู้ไงคะพอรู้เบาะแสมาไม่งั้นก็คงไม่ จับผิดครั้งเดียวเจอเลยอย่างนี้หรอกคือนั่งรถมาดักครั้งแรกอะแล้วก็เจอเลยก็แปลว่ามีพฤติกรรมทำแบบนี้อยู่อย่างสม่ำเสมอเลยใช่ไหมคะเสร็จแล้วก็ตะโกนเลยลั่นเลยบอกว่า คิดว่าฉันไม่รู้เหรอ ว่าคนทั้งบริษัทการบินเนี่ยอะ เขามั่วเขาคั่วคุณไปหมดแล้วอะแล้วก็พูดภาษาอังกฤษนะคะลั่นเลยให้ผู้ชายของเราได้ยินน่ะ ผู้หญิงเขาก็รู้สึกแบบเขาคงรู้สึกว่าอายแหละคนดูกันทั้งซอยเลยทีเนี้ย นางก็วิ่งไปที่รถแท็กซี่คันที่จอดรอเราอยู่แท็กซี่ของเราเอง แล้วกระเป๋าตังเราก็ยังอยู่ในรถคันนั้นเพราะว่าเรารีบวิ่งลงมาโดยที่ไม่ได้หยิบเอากระเป๋าเลยกระเป๋าตังกระเป๋าอะไรก็ยังอยู่บนนั้นกระเป๋าถือค่ะ และทีนี้ผู้หญิงก็วิ่งพรวดพราดออกไปเลยแล้วก็ ไปเปิดประตูรถแท็กซี่คันของเราเองอ่ะเพื่อจะขึ้นแล้วก็หนีออกไปจะออกจากตรงนั้นไปแท็กซี่ก็น่ารักที่สุดเลยค่ะแท็กซี่ลงจากรถมาแล้วก็หยิบกระเป๋าตังค์อ่ะเป็นกระเป๋าของดิฉันเองเอามายื่นให้ดิฉันก็ยังสั่นอยู่นะคะยังสั่นอยู่กระโปรงรถลงไม่ได้ขาสั่นถ้าลงนี่ล้มแน่เลยก็เลยต้องนั่งจ่องอยู่บนนั้นแหละบนกระโปรงหน้ารถอะค่ะเสร็จแล้วแท็กซี่ก็ยื่นกระเป๋ามาเราก็ถามว่าเท่าไหร่พี่เท่าไหร่ก็บอกแท็กซี่โอ้โหแบบน้ำตาไหลพรากจากที่ช็อกอยู่อะ ไม่เป็นไรครับผมไม่รับตังค์ ไม่เป็นไรครับอะไรเงี้ยเราก็สั่นแบบคือจากที่มันช็อกอยู่น้ำตาไม่มีอะ ด้วยความตื้นตันใจที่ว่าแท็กซี่เขาสงสารเราอะเราบอกไม่ได้พี่ไม่ได้มือก็สั่นแล้วก็หยิบกระเป๋าอันนั้นแหละที่เขายื่นมาให้แล้วเปิดออกมาแล้วก็ยื่นเงินให้เขา1,000หลายปีมาแล้วนะคะอันนี้หลายปีมาแล้วจาก airport ไปที่สีลมก็ไม่น่าจะถึงพันไม่เกิน 200-300 เนาะก็ให้พี่เข้าไป1,000เขาก็ตอนแรกเขาก็ปฏิเสธยังไงเขาไม่เอาแล้วก็บอกเอาไปเถอะพี่เอาไปเถอะขอบคุณมากๆเลยเราก็สั่นอยู่แล้วเขาก็หยิบเงินขอบคุณครับแล้วก็ไปที่รถแล้วเขาก็ ขับรถพุ่งแบบผู้หญิงคงจะสั่งอะว่าไปเลยไปให้พ้นๆเลยแล้วพี่แท็กซี่คันนั้นเขาขับรถพุ่งออกไปแต่ก่อนเดี๋ยวที่เจ็บที่สุดคืออะไรข้ามไปนิดหนึ่งนะคะคือตอนที่ผู้หญิงลงจากรถคันของสามีอะแล้วผู้หญิงก็พุ่งไปที่รถแท็กซี่รู้ไหมคะสามีทำยังไงไม่หันมามองดิฉันที่นั่งเป็นจิ้งจกเกาะ ที่ปัดน้ำฝนอยู่ไม่หันมามองแม้แต่หางตาแต่วิ่งกึ่งวิ่งกึ่งกึ่งเดินไปดึงแขนผู้หญิงไว้ไม่ให้ขึ้นแท็กซี่ ไปดึงแขนไว้ไม่ให้ไปอ่ะแคร์มากอ่ะ แคร์มากห่วงความรู้สึกของผู้หญิงคนนั้นมากค่ะเพราะเป็นมารู้ทีหลังว่าเขาเป็นญี่ปุ่นนะคะเป็นชาวญี่ปุ่นนะคะและทีนี้ น้องผู้หญิงเขาก็คงไม่เห็นคงไม่ไหวแล้วมันเขาก็คงอายแหละเพราะเสียงพี่ก็เสียงดิฉันเองก็ลั่นเลยก็แบบเหมือนแบบเรารู้มาอะไรเราก็พูดด้วยความโกรธด้วยความช็อกอ่ะ ใช่ไหมคะคนมันช็อกอ่ะมันธรรมดามันควบคุมอะไรไม่ได้หรอกตัวก็สั่นงานงกณขณะที่กำลังพูดอยู่ก็ยังสั่นอยู่เลยค่ะเนี่ยเสร็จแล้ว นั่นแหละเหตุการณ์ที่ตัวเองแบบ หมดแรงเลยค่ะคือเห็นสามีตัวเองวิ่งออกไปแล้วไปดึงแขนผู้หญิงไว้โดยที่ไม่เหลียวมามองเราเลยนะคะเสร็จแล้ว น้องผู้หญิงก็สะบัดแขนแล้วก็ขึ้นไปบนรถคันนั้นแล้วแท็กซี่เขาได้จึงได้เอากระเป๋าตังค์มาให้เล่าย้อนหลังนิดนึงเอามาให้เสร็จแล้วเขาจะไม่รับตังค์แล้วดิฉันก็เอาตังค์ให้แท็กซี่ไป 1,000 บาททั้งๆที่ตัวเองก็ยังนั่งซกมกอยู่สั่นงงงงงงอยู่บนกระโปรงรถนั่นนะคะหลังจากที่แท็กซี่วิ่งออกไปแล้วพร้อมกับผู้หญิงคนนั้นอยู่ในรถ พระสวามีดิฉันถึงได้หันหน้ามาแล้วก็เดินกลับมาที่รถ แล้วก็มาแกะมือดิฉันที่ กำแน่นอยู่เงี้ยมือนึงก็จับอยู่ที่หูไอ้ที่ปัดน้ำฝนส่วนอีกมือนึงก็กำกระเป๋าใบที่แท็กซี่เอามาให้นะคะ แล้วเขาก็มาแกะเขาบอกว่ากลับบ้านเขาพูดแค่นั้นค่ะกลับบ้านไอ้เราก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วมันอาการไม่ดีแล้วแล้ว พอจุดที่ว่ามันดาวสุดแล้วหมดสภาพเลยค่ะ ฟูบเลยค่ะหมดเลยไม่มีเรี่ยวแรงเลย ก็เนี่ยขนาดพูดยังสั่นเลยแล้วเขาก็ มาหิ้วปีกกึ่งลากกึ่งหิ้วเอาดิฉันขึ้นไปบนรถดิฉันก็ไม่ยอมนั่งข้างหน้า ไม่ยอมนั่งก็ พยายามเบี่ยงตัวเองไปนั่งเบาะหลัง เสร็จแล้วพอรถออกไปปั๊บ มันร้องโฮออกมา จากที่ช็อกอยู่อ่ะมันร้องโฮออกมาแบบลั่นเลยแล้วก็ แบบโหเหมือนสติไม่มีสติอะไรแล้วใจจะขาดร้อนๆเลยคือเจ็บปวดมากไม่ได้เจ็บปวดว่าสามีตัวเองนอกใจไปมีผู้หญิงคนอื่นแต่ที่เจ็บปวดที่สุดเนี่ยมันน่าจะเป็นช็อตที่เขาไม่มองเราเลยแล้วก็จะขับรถพุ่งชนเราโดยที่เขาจะเอาตัวรอดเราจะล้มลงไปตรงนั้นรถจะทับเราหรือไม่เขาไม่สนใจทั้งสิ้นจนเรากระโดดขึ้นไปอยู่กระโปรงรถนี่แหละเขาถึงยอมจอดเพราะว่าถ้าเขาพุ่งออกไปทั้งที่เราอยู่บนกระโปรงรถนี่มันก็คงจะบัดสีบัดเถลิงมากเกินไปและผู้หญิงก็คงห้ามไว้นะคะและที่เสียใจระดับสองเลยที่สุดเลยคือพอผู้หญิงวิ่งจะไปขึ้นรถแท็กซี่คันที่เราเอามานั่นแหละ เขากลับวิ่งตามผู้หญิงไปดึงแขนผู้หญิงไว้โดยที่ไม่มาเหลียวแลเราเลยว่าเรา สั่นงันงกอยู่บนกระจกอยู่บนกระโปรงรถจะเป็นยังไงนี่แหละคือความเสียใจที่สุดๆเลยนะคะไอ้นอกใจก็นอกไปเถอะถ้าคุณคิดว่าฉันไม่ดีพอแต่อย่า เขาเรียกอะไรอะค่ะ อย่าด้อยค่าเราจนไม่มีความหมายไม่มีค่าอะไรเลยให้เกียรติเราบ้างในฐานะที่เราเป็นภรรยาใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะเสร็จแล้วก็ร้องไห้โฮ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 อยู่ในรถแล้วก็ ไม่รู้จะพึ่งใครแล้วตอนนั้นตัดสินใจโทรไปหาเพื่อนรักเพื่อนรักคนนี้คือเราแบบดูแลกันมาตลอดค่ะเจอกันทุกวันอาทิตย์เราก็ไม่รู้ใครละที่จะรู้ใจกันเท่ากับเพื่อนคนนี้ โทรไปร้องไห้โอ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 ้ร้องแบบเพื่อนบอกใจเย็นๆเป็นอะไรเป็นอะไรบอกว่าพูดไม่ได้ตอนนั้นพูดอะไรไม่ออกพูดอะไรไม่ออกแล้วบอกเดี๋ยวจะไปหาที่บ้านนะเพื่อนบอก อ่ะแล้วก็ อะไรโอเคโอเคไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยค่ะ พอไปถึงที่บ้านเดี๋ยวก็ หมดสภาพแล้วนะคะจิตใจร่างกายทุกอย่างมันทรุดมันหมดเลยพักใหญ่ๆหนูมันก็ไม่นานมากเพื่อนรีบบึ่งมาบึ่งตามมาเลยบึ่งมาจนถึงบ้านเสร็จ แล้วเพื่อนก็พาผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาเป็น เจ้าภาพในงานแต่งให้นะคะ ท่านนี้ก็มาด้วยค่ะเป็นเหมือนผู้ พี่ชายที่เคารพนับถือมากๆค่ะแล้วก็มากับเพื่อนนะคะเสร็จแล้วก็ ผู้ใหญ่ก็บอกให้ใจเย็นๆใจเย็นเดี๋ยวจะพาไปทานข้าวแล้วค่อยคุยค่อยพูดค่อยจากันอะไรอย่างเงี้ย ส่วนพี่กรินเองก็พูดได้อย่างเดียวว่าอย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 ่างเดียวอย่าไม่ไหวแล้วอย่าอย่าเพื่อนก็ร้องไห้เป็นเพื่อนเพื่อนก็ร้องใหญ่เลยร้องแบบไม่เคยคิดไม่เคยฝันเลยว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนั่นคือครั้งแรกนะคะครั้งแรกที่ คาหนังคาเขาค่ะ แต่ก่อนหน้านั้นก็จะมีปะปะไปๆแต่เราไม่เห็นชัดน่ะเขาก็จะปฏิเสธเขาก็จะด่าเราตลอดว่าเรางี่เง่าเรางี่เง่าเราคิดมากเรานู้นวันนี้แต่งานนี้แกพูดไม่ออกเลยค่ะนั่นแหละเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็พอผู้ใหญ่พาไปทานข้าวไปไก่ไปเกลี่ยมันก็ไม่ได้แล้วนะความรู้สึกมันพังไปแล้วอันนี้เหตุการณ์ก่อนที่จะไป ฝรั่งเศสนะคะ EP นี้เนี่ยเหตุการณ์ EP 6เนี่ยมันเกิดก่อน EP 5นะคะ EP 5ได้เล่าก่อน คือหลังจากตรงนี้ไปไม่นานก็ได้เดินทางไปประเทศฝรั่งเศสเราเองก็อดทนไม่รู้จะพูดยังไงเราก็ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงเราก็ตอนแรกจะหย่าจะหย่าแกก็เงียบแกก็จะไม่หย่าไม่ยอมหย่าอะไรเงี้ยมันก็เลยใช้ชีวิตที่กล้ำกลืนและเจ็บปวดมาโดยตลอดแล้วก็ทำซ้ำแล้วซ้ำอีกเดี๋ยวจะมี EP ต่อไปนะคะลูกสาวนายพลค่ะอันนั้นก็หนักไม่ใช่น้อยเลยนะคะขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะเรื่องจริงไม่ได้อิงนิยายนะคะของหมอกริน Unlock Story นะคะขอบพระคุณมากๆค่ะรอดมาได้ก็บุญแล้วสวัสดีค่ะ